สวัสดีค่ะทุกคน
งานเป็นรูปคน
ตอนนี้เกรซอยู่ที่นี่เลยค่ะ
คือที่เจ้าจัก
หน้าวัดบ้านพ่อปิตุราชตำบลแสนทองอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านนะ
บังสุกุล แต่นี่เขาจะไปเอารูปญาติโกโหติกาเขาที่ไหนมา
บรรยากาศในหมู่บ้านเนี่ยถนนหนทางเดินทางสะดวกนะคะบรรยากาศร่มรื่นที่สำคัญจุดเด่นตรงนี้เกรซชอบมากทุกคนค่ะด้านหลังเกรซคือ
เหมือนนะครับ เจ้าหูก็เอามาก็ได้ครับพออยู่บ้านเนี่ยบางคนก็มีหูพ่อหูแม่หู
ต้นโพอายุน่าจะหลายร้อยปีแล้ว แล้วก็ที่สำคัญต้นใหญ่มากๆเป็นร่มโพ
ลูกหลานที่ล้มหายตายจาก
ร่มไทรให้กับคนในหมู่บ้านพ่อนะคะ
ดีที่สุดก็คือเขียนชื่อและนามสกุล
เดี๋ยววันนี้เกรซจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมบรรยากาศของงานบวงสรวงค่ะ ครูบาไพโรจน์บุญยรัตน์พระครูบาไพโรจน์บุญยรักษ์หรือว่า ครูบารอดของเรานะคะ หรือว่าตุ๊ปูของเกรซนั่นเอง เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในงานกันค่ะไปค่ะ
กลับไปหาคณะกรรมการทีมงานที่ผู้ใหญ่ร้อนที่ทำบุญด้วยนั่งอยู่นั่น
สวัสดีค่ะทุกคนได้ค่ะมาพูนั่งเลย วันนี้นะคะเกรซกับคุณภูคุณภูสวัสดีค่ะ
เพื่อเปิดเขียนให้ วิธีการเขียนนะครับ
<laughs> ไม่ให้นั่งหรอก
เบอร์ที่เขียนชื่อคนเป็น
<laughs> จะให้พาชมบรรยากาศในงานหน่อยได้
เบอร์นี้ว่านายกอไข่
โอเคได้ครับ
ไหมคะ วันนี้เราอยู่
ต้องอู้เหนือไหม
อุทิศไปหานางขอไข่เพื่อเขียนเฉพาะชื่อคนตายครับ
อู้เป็นไหมล่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดปิตุราชบ้านพ่อนะคะวันนี้เป็นงานบวงสรวงตุ๊ปู่ของเราก็คือ
เพราะงานที่เจ้าเปิดจะจักบังสุกุล เป็นหยังถึงเนี่ยจาน
อ่า
เป็นหยังถึงเนี่ยจาน
พระ
พระครูบาไพโรจน์บุญยรักษ์
เพราะว่า เวลาเขา
ครูบาใช่
ครูบารอดค่ะ
ทำบุญครบ
อ่า
ครูบารอด
100 วัน นะครับเวลาเขาทำบุญครบ100 วัน
งั้นนี่ค่ะบรรยากาศเป็นการร่วมมือของคนในหมู่บ้านทั้งหมดร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ
เวลาเขาทำบุญครบ100 วันคือญาติพี่น้อง หลายท่านที่มีเสื้อผ้าสมัยเก่าเปิดเจ้าเสื้อผ้าไปวาง
เดี๋ยวให้คุณภูพาไปดู โต๊ะ พิธีแล้วก็ข้างบนก่อนเริ่มพิธีได้ไหมคะ
แล้วก็เอากระดูกไปหูคน
ได้
โอเคพาชมเลยค่ะ
ไปวางที่เจ้าจัดบังสุกุล
ก็อยากรู้อะไรก็ยิงคำถามมา
แล้วก็เอาหูพายเนี่ยมาวาง
ใช่ขอโทษนะคะทุกคนไม่ได้เอาไมค์มา
แล้วจะได้ยินไหม
นี่ครับแต่หมู่เฮาบ่ได้เอาหูมาบ่ได้เอาเสื้อผ้ามา
ไม่ได้ยิน นี่พาดูตรงนี้ก่อน พาดูตรงนี้ก่อน
นั่นก็คือใจวิ่ธีเขียนชื่อลงไป
นี แม่งานของเรานะคะ พี่พอลล่าสวยงามมากวันนี้ชุดสวยด้วยบ้านพ่อผ้าไทยนะคะทุกคนค่ะ
ลูกหลานครูบาจะเขียนชื่อครูบาลงไปก็ได้นะครับ
จัดโต๊ะสวยงามมากพี่พอลล่าค่ะสวยมากสวยมากสวยจริง
นั่นก็นำเรียนเลยนะครับ ท่านผู้ช่วยถ้าพร้อมแล้วบอกจริงครับตัดกระดาษไปเลยนะครับ
เมื่อวาน บายสี
เป็นผู้สูงอายุค่ะ
ตัดกระดาษ
อ๋อค่ะ
ผู้สูงอายุทำกันเองค่ะ
ค่ะ นี่ทำกันเอง
ตัดกระดาษได้เลย
โอเคค่ะ คุณภูจะพาดูฝั่งนู้นใช่ไหมคะไป
ก็ดู
ดีที่สุดคือสมุดนั่นนะครับ
มีก็ถ่ายโต๊ะบวงสรวงนี้ไปก่อน
สมุดที่
ใช่
ผ่านไป
ได้ไหม
ผ่าน
สมุดหน้าหนึ่งตัดได้ประมาณ 5 ชิ้น
เดี๋ยวเกรซพาชมบรรยากาศนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน
ยามก็ทุกท่านที่นั่งเนี้ยก็คงจะมาร่วมกัน
ก็จะมีผู้เฒ่าผู้แก่ ติดตามกันอยู่นะคะแล้วก็ตรงนี้เป็นโต๊ะ
เขียนชื่อเสียงเรียงนามเฉพาะคนที่ตายแล้ววันนี้เขียนคำว่าอุทิศนะครับเขียนชื่อเปิ่นนามสกุลเปิ่นเหีย ยามถ้าชื่อบ่นามสกุลก็จะไผเป็นไผหูเนาะ เขียนด้วยกันเลยก็ได้ครับ สมมติอย่างผมป่อผมตายแม่ผมตายผมก็เขียนชื่อพ่อชื่อแม่ผมในบัดเดียวนั่นนะครับ เพื่อประหยัดดีครับเรียนเชิญท่านสาธุชน นั่นก็นำเรียนให้ทุกท่านเนอถ้าฝ่ายพิธีการพร้อมแล้วก็บอกจึงเนอครับ พร้อมแล้วบอก ท่านประเสริฐ ครับ ใจกันไกท่านผู้ช่วยหากันไกมาตัดเนี่ยครับกันไกตัดไปเลยตัดเป็นบางเป็นบาง นี่ก็นำเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับ ทุกๆ ปีต่อไปเฮาจะเยียะจี้ เรียนเจิญต้านอาจารย์ครับ วันนี้ผมจะอู้อย่างเดียวนะอาจารย์ อาจารย์ทำหน้าที่อาจารย์ <laughs> จ้วยกั๋น เปิ้นฮ้องว่าจ้วยกั๋นทำมาหากิ๋น <laughs> จ้วยวัดจ้วยวา ครับ ครับ ตัดลักษณะนั้นนะครับ ตัดหลายๆ ไปเลยท่านประธานครับ ตัดแล้วก็ละไว้ ตัดแล้วก็ละไว้ ยามถ้าเปิ้นเอามา ถ้าเปิ้นจะขอก็ฉีก ฉีก ฉีกไปเลย ครับ นี่ก็เป็น แจ้งต้านผู้ใหญ่ ตั้งกองทุนไว้หั้นนะครับ ตั้งกองทุน ควรจะไปเปิดบัญชีเป๋นกองทุนงานทักษิณานุปทาน เพราะผมเอามาอันเดียว ขออนุญาตนำเรียนกำหนดบุญรอดและบรรพบุรุษนะครับ วันนี้เฮาเยียะหื้อต้านพระครูตวย และก็หื้อบรรพบุรุษตี้ล้มหายต๋ายจากของหมู่เฮาไป ผมถึงหื้อทุกท่านเขียนจื้อบรรพบุรุษลงไปหั้นนะครับ ครับ ณ วัดปิตุราษฎร์บ้านป้อ ตำบลแสนทอง อำเภอท่าผา จังหวัดน่าน ในวันพฤหัสบดีที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2569 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที คณะศรัทธาบ้านป้อและสาธุชนพร้อมเพรียงกั๋นตี้วัดปิตุราษฎร์ เวลา 9 นาฬิกานะครับ พิธีทักษิณานุปทาน พระครูไพโรจน์บุญญารักษ์ ครูบาบุญรอด และบรรพบุรุษนะครับ เมื่อทุกอย่างพร้อม เฮาก็จะเข้าสู่พิธีครับ เฮาจะเข้าสู่พิธีก๋านบวงสรวง เฮาจะทำพิธีบวงสรวงครูบาบุญรอด เทพยาอารักษ์
งามกั๋นทุกคนเลย
เทวบุตรเทวดาเสื้อวัด
อิ่มบุญ อิ่มบุญ
เสื้อบ้าน สถานที่ก็คือ
แม่หวัดดีเจ้า
ช่วงที่ทำพิธี
นี่คนสวยประจำหมู่บ้านของเกรซ <laughs> แม่ลีค่ะ แม่บ่ได้มาเจ้า ปี๋นี้ป้อตึงป้อตึงแม่บ่ได้มา
เรียบร้อยแล้วครับ
ส่งตั๋วแทนน้องมา
พิธีทักษิณานุปทาน ก็จะเจิญท่านประธานได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย โต๊ะหมู่บูชาอยู่ซื่อใดครับ ครับ ต้องใจ๊โต๊ะหมู่บูชาครับ ต้องจัดครับ เอาโต๊ะหมู่บูชามาจิ่มเน่อครับ ครับ ชุดน้อยก็ได้ครับ ประธานจะจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เสร็จนะครับ ก็จะมีตันหนึ่งจุดธูปเทียนเคารพรูปเหมือน
ลำเอาชุดน้อยในนี่กะ ในศาลาไปนี่ จันหักวางมันหน่อย ติดตัววางลุ่มมันหน่อย วางมันจะตำกันก็ได้
30 ครับ ต้องหาโต๊ะ นอกเหมือนพระสงฆ์ครับ บินข้างเหมือนพระสงฆ์
สวัสดีค่ะน้า สวัสดีค่ะ
ครับ ตันรองครับ ตันรองบินหน้าออกตังใต้ครับ จะวางจะใดก็ได้ แต่เนี่ยต้องอยู่ตังใต้ ข้างพระสงฆ์ครับ ครับ แล้วก็
อ้าว เก็บภาพไม่ทันเลยอ่ะ คนประเดิม คนประเดิมอ่ะ <laughs> เจ้า ได้เจ้า เจ้า นั่นเนาะ แม่ก็เปิ้นว่าเก็บฮูป
ถ้าท่านจะทำบุญโดยการไปปู๋จาผ้าไตรก็ได้นะครับ ไปปู๋จาผ้าไตรนั่นก็จะเป็นไตรละ 100 บาท ถ้าท่านใดปู๋จาผ้าไตรนะครับ ท่านก็อุ้มผ้าไตรมาเพ่เลยเนาะครับ อุ้มผ้าไตรมาเพ่ เมื่อท่านมาถึงเพ่ปุ๊บ ผมก็จะนิมนต์ท่านเจ้า บัวอิน
ยิ้มสวยๆ นะคะ
บัวอิน
สวยมากค่ะ
วันเพ็ญ เตียมคำนะครับ
ให้บ่เดียว
สุพจน์ก็ครับ ธนาควา ถ้าบ่นั่งก็บ่นั่งครับ ถ้ายืนก็ยืนด้วยกั๋น เอาตี้เจ้า ต้านเจ้าว่า ยืนดีกว่า เพราะว่าไว้นี่แล้ว นั่งง่าย ไปยืนไว้ ปล่อยมือ ยืนไว้ เออ ทำนะครับ
Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino, uppajjitvā nirujjhanti, tesaṃ vūpasamo sukho.
สาธุครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว